สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดตาอ้วน เอาน้ำเหรอ
อืม
รถไม่ได้ขี่กับไป
ยัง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  โอ้
เอาใครจะไปรู้เนาะเจ้าบอกว่าเอาน้ำแล้วก็จะเทให้เลยเนาะ
ผสมยังไม่ได้เข้ากันเลย
ห่วย เอาตาอ้วนตาอ้วนอยู่ใส่เมิดคู่เจ้านะ
หายหมดแล้ว
ไม่หายดอก ว่าก่อนคือเห็นอยู่ มันสิหายไปไหน
ลงน้ำไว้ก่อนนะ
ปูนเพื่อเอามาหลาย สาบแล้วใช้เสื้อลาบ่
เนี่ย
เสื้อปูกับเบื้องน้ำ
อ่ะทุกท่าน เดี๋ยวถ้าเป็นงานทำบ้าน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นจะเห็นไหมนะมาน่ะ เจ้าบอกว่าโมจิได้ไง
อืมอีกหน่อย
มาข่อยนี่นะ
เพิ่นว่าโมจิแล้วมาเล่นทรายเพิ่นว่า
มันก็มามันมาน้ำข้นนี่สิล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวงานทำบ้านอาจจะ เอาโม่ปูนมานะ
เมื่อ
บ่มีหลายบ่ได้ยากดอกใส่แหม่ใครสิใส่ บ่มีค่าแรงดอก โอ้
อืมไว้นี่ก่อน
บ่มไปก่อน
อืม โอเค
โอ้ยหอนเห็ดเนาะ
เอากันไปก่อน เออ ก็ จานเลย
คักแล้วตาอ้วน ตาอ้วนเราจะไปก่อไฟก่อนนะ
เจ้าบ่สะอาด
ใส่น้ำอีกไหม
จักเม็ด ว่าคันมันแดงเกี่ยวกับ เจ้าเกี่ยวกับ เออมันให้
ไปช่วยให้กันได้ไปแต่ว่า
หายไปได้มัน
ไม่ไรจ้ะ
ให้แม่
อืม
แม่มันหัน กล้านอนอยู่เฮือนเลย
มันเจ็บสิได้
แม่มันมาแม่มันมามันเบิ่งโทรทัศน์ถือถืออยู่
เจ็บบ่
แม่มันเฮ็ดพ่อพ่อถืออยู่ได้
ไปยานเหี่ยวก็นอสิฮะ
เดี๋ยวแม่
โอ้มันเฮ็ดใส่เฮาเนาะพ่อแม่มัน
ไอยาหันก็เราสิ
เนี่ยเหรอ
เฮ็ดใส่เฮาก็ยัง
พอเจ้าจะมาเกิดน้ำกระบะ ใครว่าเป็นตะเกียวแล้วก่อน ในนี้
ยาก๋วยเตี๋ยวอะ
เดียวกันเลย
ก็แล้วละ
เบิ่งมันกับข่อยมันเลยสิคือถ้าคุณ
คุยเด้ออะ
ได้แต่อายนะ
ใกล้มาเนี่ยผู้คนข่อย เราเคยไปบอกมันดีนะดีนะคนละคนละ
มาสั่นยุบมื้อนี้นะ กูไปประทุม
พรุ่งนี้ลาบปลา
ลาด
กูจะไปก่อไฟก่อนนะกูจะไปปิ้งหมากลิ้นฟ้า
ไป ไปเติมแก๊ส เจ้ามาถึงนี่ยายลายายลาว่า
ใส่
เจ้าก่อนไปเติมแก๊ส
ผสมปูนนะคะลุยก่อน
คนเห็นใจส่งให้
พักกินข้าวเที่ยง
มา
ไปใส่
อืม
ไปเฮือนประดุเฮือน
อย่างน้อยก็ได้ก่อ
อยู่วันอาทิตย์
เอาตาก็เทเทคืนดี
ไม่ได้ลาเนี่ยลาโอ้ยไม่ได้จอดแล้วลา
ไม่เทน้ำเอาไว้ เออ คุเยอะแยะ
สี่พันไปเสียแบบค่าคือว่าสองพันเขาเสียให้เขาเขาก่อนเขาประกาศเขาประกาศเสีย เขาจะเอาอีกไปประกาศเสียที่มันเห็นงานเนี่ย
อู้เกะกะขนาดลัวกี่
ไอ้น้ำมันมีกระเด้อสำหรับตอนที่เราพ่อมันพ่อมันฟังเลย
ฮะ
มันมาทาน
เริ่มอิฐบล็อกก้อนแรก
ผู้ดอกเลย
แล้วอยู่บนน้องมันนี่
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ